จากกรณีที่เกิดปัญหาข้อพิพาทเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนในที่ดินสปก.และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานั้นนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมอบหมายให้กรมแผนที่ทหารซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับการแก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนเดินหน้าจัดทำแนวเขตของรัฐหรือโครงการวันแมปเพื่อตรวจสอบและป้องกันการเกิดข้อพิพาทอื่นๆเพิ่มเติมในอนาคตซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบความชัดเจนประมาณไม่เกิน 3 สัปดาห์ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวหลังการหารือร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องวานนี้ว่า ในส่วนพื้นที่ข้อพิพาทนั้นได้มอบหมายสปก.ให้ยกเลิกเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดทุกแปลงและในฐานะประธานคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเตรียมออกแนวทางปฏิบัติห้ามและหลีกเลี่ยงไม่ให้จัดสรรที่ดินที่มีแนวเขตชนกันระหว่างพื้นที่ป่าหรือพื้นที่อุทยานให้เกษตรกรทำกินอย่างเด็ดขาด
ถ้ามันเป็นพื้นที่ที่ทำภาคการเกษตรอยู่แล้ว มันต้องเป็นลายๆไป ซึ่งเป็นเรื่องที่กรมอุทยานและสำนักงานปฏิรูปที่ดินต้องนั่งคุยกัน แล้วผมมีนโยบายอยู่แล้วว่าไม่ควรจัดพื้นที่ที่เป็นแนวกันชน อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยกันอนุรักษ์อุทยานอนุรักษ์ป่าไว้สำหรับพื้นที่ที่เกิดข้อพิพาทนี่นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดผมได้เรียนปรึกษาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ท่านรองนายกแล้วนะครับได้ปรึกษาท่านปลัดแล้วว่าหากเป็นพื้นที่สปก.เราจะทำเป็นประเภทป่าชุมชนเพื่อรักษาป่า
ส่วนแนวทางในอนาคตร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ากล่าวว่าจะมีการทำบันทึกข้อตกลงระหว่างสำนักงานปฏิรูปที่ดินและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งการจะกระทำการใดๆในพื้นที่จะต้องผ่านคณะกรรมการในการตรวจสอบอย่างเป็นรูปธรรมโดยมอบหมายให้สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นคณะกรรมการทั้งหมดเพื่อให้เกิดความโปร่งใสด้านนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวด้วยว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เน้นย้ำให้ยึดหลักของกฎหมายและนำข้อเท็จจริงและหลักวิทยาศาสตร์ของกรมแผนที่ทหารมาพิจารณา
คือเรายึดหลักกฎหมายก่อนนะครับแล้วก็เอาข้อเท็จจริงมาคุยกันแล้วก็ใช้หลักวิทยาศาสตร์คือทางกรมแผนที่ทหารเนี่ยมาช่วยในการดูแลเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับการดำเนินการตามที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณาได้บอกกับพี่น้องสื่อมวลชนคือว่าต้องมีคณะกรรมการในการเข้าไปกำกับและดูแลในพื้นที่แต่ละแห่งที่จะมีการเดินสำรวจเรื่องของสปก.นะครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าจะมีความสำคัญนะครับเรื่องที่สองก็คือว่าทางกรมอุทยานเนี่ยนะครับเราก็มีการสำรวจทั้งหมดนะครับในแนวเขตที่มีการออกสปก.เดี๋ยวจะหารือร่วมกับทางเลขาสปก.ก็เหมือนที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณาบอกเบื้องต้นว่าก็จะมีการดูทั้งหมดว่ามีส่วนไหนที่มีปัญหาแล้วก็มาดูกันในรายละเอียดเดี๋ยวรอประกาศจากทางสบคมาเรื่องของแนวทางในการกำหนดเรื่องของกฎกติกามารยาทในการดำเนินการต่อไปครับ
ขณะที่นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ลงนามในหนังสือคำสั่งขอให้ตรวจสอบข้อมูลการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมในพื้นที่ป่าอนุรักษ์หลังพบพื้นที่ป่าอนุรักษ์หลายพื้นที่มีแนวเขตในการดำเนินการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมทับซ้อนกับแนวเขตป่าอนุรักษ์กำชับให้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ 1-16 และสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์สาขาทุกสาขาสั่งการให้หน่วยงานป่าอนุรักษ์ตรวจสอบพื้นที่อุทยานแห่งชาติและป่าอนุรักษ์ทุกประเภทในสังกัดว่ามีการดำเนินการออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ปฏิรูปที่ดินทับซ้อนและเป็นไปโดยตามกฎหมายหรือไม่และรายงานให้ทราบโดยด่วนเป็นระยะศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน